กว่า 40 ปีที่ทุ่งรังสิตซึ่งเป็นพื้นที่หน้าด่านในการรับน้ำก่อนเข้าสู่กรุงเทพมหานคร ต้องประสบกับปัญหาการแพร่กระจายของวัชพืชทางน้ำ โดยเฉพาะผักตบชวาที่กีดขวางทำให้ระบายน้ำได้ไม่ดี และยังส่งผลให้การส่งน้ำในภาคการเกษตร รวมถึงกิจกรรมอื่นๆ ต้องติดขัดตามไปด้วย จึงเป็นที่มาของโครงการคลองสวย น้ำใส ร่วมใจกำจัดวัชพืชทุ่งหลวงรังสิตซึ่งกรมชลประทานได้ร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและประชาชนในพื้นที่ร่วมพลังจิตอาสา ช่วยกันเก็บผักตบชวาออกจากลำคลอง โดยมีการติดตามกำหนดแผนควบคุม และกำจัดวัชพืชทางน้ำร่วมกัน
ผักตบชวาที่มีอยู่ในคลองรังสิตนี้นะครับก็จะกีดขวางการไหลของน้ำเวลาที่เราจะระบายน้ำนี่นะครับมันก็จะทำให้น้ำที่เราคาดการไว้จะระบายได้เร็วขึ้นก็จะหายไปส่วนหนึ่งเนื่องจากการกีดขวางของผักตบชวาหรือแม้กระทั่งในหน้าแล้งที่เราจะส่งน้ำไปให้ตามคลองต่างๆเนี่ยปริมาณน้ำที่จะไปถึงก็จะใช้เวลานานกว่าปกตินอกจากนั้นผักตบชวาเนี่ยเวลามันไหลเข้าไปในตามประตูหรือโรงสูบน้ำเนี่ยมันจะไปพันทำให้การเดินเครื่องสูบน้ำนี่ติดขัดและเมื่อติดขัดแล้วเนี่ยทำให้เครื่องร้อนแล้วทำให้หม้อแปลงระเบิดนี่คือปัญหาของผักตบชวาการกำจัดผักตบชวานี้ถ้าเราไปสับหรือไปอะไรเนี่ยมันจะเป็นการแพร่ขยายพันธุ์ไปในตัวเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือต้องเก็บขึ้นจากน้ำเพราะว่าผักตบชวานี้เมื่อเก็บขึ้นจากน้ำมันก็จะตายโดยอัตโนมัตินะครับทีนี้การเก็บเนี่ยเราจะแบ่งเป็นตามนโยบายของท่านอธิบดีกรมชลประทานท่านดร.ทองเปลวกองจันทร์คือมีการเก็บใหญ่เก็บใหญ่คือเราจะขอความร่วมมือจากเครื่องจักรเครื่องมือจากสำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานแล้วก็จากในโครงการในพื้นที่ในส่วนในพื้นที่เองและรอบๆข้างมาช่วยกันระดมเก็บนะครับพอหลังจากเก็บใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะมีการเก็บเล็กเก็บเล็กนี่ก็เราจะมีในของรังสิตใต้นี่เราจะวางแผนการเก็บ20วันทำการโดยแต่ละ คลองเนี่ยเราจะใช้หมายเลข1ถึง5 6ถึง10 11ถึง15 16ถึง20ของแต่ละคลองต่างๆมีการเก็บเล็กนะครับอีกส่วนของทางเทศบาลทางท้องถิ่นมาร่วมด้วยนอกจากนั้นเวลาเราเก็บเนี่ยเราก็จะมีการประสานกับกลุ่มผู้ใช้น้ำในพื้นที่นะครับมาร่วมกันเก็บต่อเนื่องจากกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วเราจะได้มีการแจ้งข่าวสารไปที่ทางศูนย์จิตอาสาซึ่งในแต่ละครั้งนี่ทางศูนย์จิตอาสา พระราชทานหรือที่ต่างๆนี่ก็จะมาร่วมกันเก็บเพราะฉะนั้นการเก็บก็จะมีเก็บใหญ่เก็บเล็กเก็บร่วมกับจังหวัดเก็บร่วมกับท้องถิ่นกับกลุ่มผู้ใช้น้ำแล้วก็จิตอาสาในพื้นที่ครับผลที่ ดำเนินการนะครับจะเห็นว่าคลองรังสิตพิโรศักดิ์นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยเราสามารถ นำน้ำเนี่ย ไปช่วยประปาฉะเชิงเทราที่ขาดแคลนน้ำได้นะครับจากเดิมที่มีผักตบชวาหนาแน่นน้ำเสียอยู่เต็มคลองแต่เมื่อเรามีการเก็บผักตบชวาทำให้น้ำไหลเวียนขึ้นปริมาณน้ำในคลองรังสิตตัวนี้สามารถส่งไปช่วยการเกษตรทางด้านบนและด้านล่างในพื้นที่ แม้กระทั่งลำเลียงไปถึงจังหวัด ฉะเชิงเทราช่วยประปาฉะเชิงเทราที่ผ่านมาจะเห็นว่าแรงที่ผ่านมานี้เราไม่ได้รับผลกระทบเลยครับ